โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมวกใบใหม่นะครับของผม ปกติก็หมวกใบเก่าผมใช้ เอช เจ ซี Alpha สิบเอ็ด นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นใบนี้ ที่จะมาเป็นใบหลักใบใหม่นะครับ ก็คือ Arai อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี นะครับ โมเดลนี้เป็นของนักแข่งที่ชื่อ Ryuichi Kiyonari นะครับ เป็นสี Tricolor เป็นโมเดลใหม่ สำหรับโมเดลลายเนี้ยเป็นจะเป็นลายมังกร ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่ ผมเลือกมาทำไมเป็นสีนี้เพราะว่าให้เข้ากับรถ แล้วก็ชุด Racing Suit ของผมที่เป็นสี Tricolor เหมือนกัน ก็วันนี้จะมาสาธิตการถอดชิลนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะเคลือบแก้มหมูใบนี้ด้วย ก็เดี๋ยวทำเป็นทีละขั้นตอนแล้วกัน ในการถอดชิลก็ไม่ยากครับ ก็งัดอันนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือตัวกระเดื่องเพื่อเปิดชิลนะครับ ธรรมดามันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็งัดขึ้น นี่ก็งัดชิลขึ้นนะครับ ในการถอดเนี่ยก็ไม่ยาก จะมีสลักตรงนี้สีดำๆเนี่ย แล้วก็ดัน ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะหลุดออกมา ซึ่งมันก็จะมีเป็นเอ็นนะครับ ยึดไว้อยู่เป็นพลาสติก เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมา ทีนี้หลังจากงัดแล้ว ก็ตัวหมุดสีทองเนี่ย มันจะหลุดออกมาครับ ออกมาจากล็อก เราก็ขยับให้มันไปอยู่ที่จุดสีแดง นี่ พอมันอยู่ในจุดสีแดงนี้ละ ก็สามารถงัดออกมาได้นะครับ อถอดออกมา ก็ทำอีกฝั่งนึงเหมือนกัน มันให้สุดนะครับ แล้วก็ดันกระเดื่อง หลุดออกมา ทีนี้ก็อ่ะโอเค เรียบร้อย ถอดชิวออกมาละ เวลาใส่ก็ไม่ยากครับ ก็ ใส่ย้อนวิธีที่ถอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึง